สวัสดีค่ะพี่น้อง สวนของเราฝนตกจ้า มาสวนจ้ะ เบิ้งพี่น้อง อันนี้อยู่อำเภอดอยสะเก็ดเด้อจ้ะเด้อ พริกจ้ะพริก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  พริกลูกเล็กจ้า มัดเก็บไปตำน้ำพริกกะปิ เห็นปะ หลวงเอ้ยหลวงก็หล่นก็มีอะค่ะ ขมายุงก็เยอะอยู่ นี่ค่ะต้นนี้จะเยอะพี่น้อง โอ้ยเสียดาย ยาก็เยอะพี่น้องจ๋า เอ้ยรุด มันอย่ามารุดมือจ้า ตัวนี้จะเยอะ แม่นมดนะคะเนี่ย พริก พริกลูกเล็กจ้ะ เราตำน้ำพริกจะอร่อยจ้ะ นี่สวนพริก อันนี้เนี่ยเจ้าของเจ้าของสวนนะคะ
เนี่ยหวานหวานเห็นไหมอีเบี้ยวเขียวนะคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลูกใหญ่ๆโตๆ
เนี่ย
ไม่เอาหวานไม่อร่อยไม่เอาสตังค่ะเนี่ย ติดต่อในเฟซฝ้าย ไล่สายลมจอยนะคะ
นี
ใครสนใจ่สั่งซื้ออีกห้าวันหมดรุ่นละ
เนี่ยพี่น้อง ลูกใหญ่ๆโอ้อร่อยมากกินจนเจ็บลิ้นแล้วเนี่ย นู่นจ้ะ <laughs> ฟอเซลนะนี่ค่ะเราจะทำอย่างนี้นะคะเป็นกิโลกิโลเลย พวงละกิโลจ้ะ ได้ละสามตะกร้า
ได้แล้วหกสิบโล
อ่ะหกสิบโลอ่ะ เอ้ยเนาะ
ว่า
นี่
มัดละหกสิบโลตามออเดอร์ที่สั่งแล้วตอนนี้ก็เหลือออเดอร์
นี่จำ
ออเดอร์ตลาดตัดก้อม
จัมโบ้เนี่ยส่งเคอรี่ ส่งแฟกส่งไปรษณีย์ค่ะใครสนใจทักมาได้นะคะอีกห้าวันหมดค่ะอันนี้หน่อไม้หวานนะคะกินดิบก็ได้จ้ะ เก็บมาจะกินจะลวกเอากินกับน้ำพริกจ้ะ น้ำพริกกับปลี อ่ามาเป็นแม่ค้า ขอบคุณเจ้า นี่ วันนี้มาเป็นแม่ค้า นี่ได้ได้ จริงๆเนี่ย <laughs> พี่ยูจ๋า นี่ขายลำไยเนี่ย
ลำไยลำไย
ลำไยจากสวนค่ะ อ่าลูกโตๆอันนี้เป็นเขียวเขียว มาค่ะมากินลำไยนะคะ สวย นี่ ได้เงินชัวร์ลำไย สดจากสวน เบี้ยวเขียวโลละสี่สิบห้าบาทนะคะ ตลาดเช้าจ้ะ <laughs> กาดก้อนเชียงใหม่ ใครสนใจแวะมาได้นะคะ ค่ะพี่น้องอันนี้เราพร้อมขึ้นรถแล้วค่ะพร้อมจะไปตลาดพรุ่งนี้แล้ว นี่ค่ะ ตะกร้าแบบนี้ห้าห้าตะกร้า แล้วก็ย่อยๆหนึ่งแล้วนั่นก็คือ ล่วงค่ะ สวยๆเลยพี่น้อง นะคะ พร้อมส่ง ตลาด พรุ่งนี้วันอะไรคะ พรุ่งนี้วันพุธใช่ไหม อ่าอันนี้ เราจะไปตลาดเช้าวันพุธ แต่ตอนนี้ตอนเย็นนะคะ โอเคนะจ๊ะเนาะติมก็ขอฝากช่อง Tim channel สไปสไตล์น้ำเนยด้วยจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ติมน้ำแน่เนาะค่ะเนาะ นี่เงิน เงินจริงๆตรงนี้จ้ะ ติมทำ YouTube มาเนี่ยก็สามปีแล้วจ้ะพี่น้อง ยังท่านเห็นเงินจากพี่ยูเลยจ้ะ <laughs> อันนี้คือเงินจริงๆจ้ะ นี่ค่ะชีวิตเช่าสวนจ้ะพี่น้องจ้าพอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อบ๊ายบายค่ะ